สบายดีทุกคนมาพบค่ะพระเจ้า Pimaii SaoLaos in UK มื้อนี้สิพาทุกคนมาขายงัวพอมาฮอดตลาดซื้อขายงัวยังบ่ทันฮอดเวลาเฮาขายงัวเทื่อก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการขายแกะอยู่ที่ประเทศอังกฤษ การขายแกะครั้งนี้จะเป็นการขายแกะแบบติดกิโลขาย ซึ่งว่าฟาร์มเฮาก็บ่เคยเอามาขายแบบนี้จักเทื่อเพราะว่าการที่ว่าเฮาติดกิโลขายเนี่ยจะเป็นการที่ว่าขายแกะเข้าโรงฆ่าสัตว์โดยเฉพาะแกะจำนวนนี้ทุกคน กลุ่มนี้ละแม่นสี่สิบแปดกิโลต่อโตทุกคนมันก็โตใหญ่เติบได้พี่น้อง สี่สิบแปดกิโลโตใหญ่กว่าข่อยอีก ก็จะขายแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคน ซึ่งว่าผู้ที่เขาเจ้าสิซื้อเขาเจ้าก็ลงไปในสังเวียนเลยพี่น้องแล้วก็ไปจับไปคลำเบิ่งเนาะว่ามันตุ้ยมันพีมันดีมันงามบ่พี่น้องเขาเจ้าก็ไปจับเบิ่งแบบนี้ สายพันธุ์ที่ทุกคนเห็นณปัจจุบันเป็นสายพันธุ์มิวเนาะตลาดที่เราเอามาขายในครั้งนี้จะเป็นตลาดอ่าที่มีชื่อว่า Hexham and Northern Mark ส่วนหลายพวกข่อยก็จะมาขายอยู่ตลาดนี่แหละเพราะว่าอีหยังมันใกล้กับบ้านใกล้กับเรือนที่พวกเราอยู่เนาะเขาเจ้าก็จะปล่อยมาแบบนี้ทุกคน โตได้ก็โตบักใหญ่บักใหญ่นะแต่ว่าการขายครั้งนี้ก็คือว่าล่ะทุกคนมันเป็นการติดน้ำหนักขายเนาะมันเป็นการติดกิโลขาย แต่ยังเป็นลักษณะรูปแบบการประมูลขายคือเก่าเขาจะสั่งเนาะสั่งกิโลหรือติดกิโลให้คนที่ว่าจะซื้อหั้นน่ะได้รู้ว่าแกะตัวนี้มันมีน้ำหนักเท่าใดเพราะบางครั้งเนาะแกะเราอาจจะเห็นมันว่ามันโตใหญ่ก็จริงอยู่เพราะว่าหยังขนมันหลายขนมันหนาเนาะแต่ว่าเวลาเราไปจับไปคลำเบิ่งซี้นะมันอาจสิโตน้อยหรือว่าน้ำหนักบ่ได้ดีเพราะฉะนั้นการขายครั้งนี้คือเป็นการขายที่เขาเจ้าติดกิโลขายเพื่อเป็นการ make sure เนาะว่าเออแกะมันตุ้ยอีหลีมันพีอีหลีนะมันบ่ได้พีแค่แบบว่าขนมันซื่อๆนะทุกคนเพราะว่าหยังการที่เราจะเบิ่งแกะว่ามันตุ้ยมันพีมันใหญ่มันดีนะทุกคนถ้าเราเบิ่งได้ด้วยตาเปล่ามันจะมันจะบ่ชัดเจนทุกคนเพราะว่าอิหยังขนมันหนาเนาะเพราะฉะนั้นเขาเจ้าจะเออติดกิโลให้เราเบิ่งนำแล้วบางคนนี่เขาเจ้าก็จะลงไปจับเบิ่งทุกคนไปคลำเบิ่งเนาะเวลาที่ว่าเราไปคลำเบิ่งนะทุกคนเราจะอ่ารู้ไว้ในมือเราเลยทุกคนเวลาเราไปคลำเนาะถ้าว่าตัวใดที่มันตุ้ยมันพีนะมันจะบ่เห็นสันกระดูกมันทุกคนเวลาเราข่มเนาะถ้าว่าตัวใดที่มันจ่อยสินะกระดูกมันก็สิตำมือเราทุกคนเพราะว่าวิธีการเบิ่งแบบนี้ข้อยเคยไปเรียนอยู่ทุกคนข้อยเคยไปเข้าคอร์สเรียนอยู่เนาะเพราะว่าสามีเลาจ้างให้เข้าคอร์สไปเรียนว่าวิธีการเบิ่งแกะวิธีการเออรู้แนวใดว่าแกะมันสิถือพาหรือบ่ถือพาแล้วระยะเวลาการถือพาของแกะจักเดือนจักวันซี้นะพี่น้องข้อยเคยไปเรียนคอร์สนี้อยู่เนาะหลังจากนั้นก็คือพากันมาหากินข้าวก่อนทุกคน ในตลาดซื้อขายงัวเนี่ยทุกคน ตลาดซื้อขายแกะงัวเนี่ยทุกคน มันจะมีครบวงจรเลยจ้ะในตลาดแห่งนี้ก็จะมีร้านอาหารมีพวกอ่าสัตวแพทย์เนาะร้านขายยาเนี่ยทุกคนแล้วก็จะมีพวก financial ก็จะมีพวก shop ขายเครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็จะมีพวก shop เกี่ยวกับอันการรักษาสัตว์ การดูแลสัตว์อันนั้นอันนี้ทุกคนในตลาดซื้อขายงัวนะทุกคน มันมีพวกอุปกรณ์ครบชุดเลยเกี่ยวกับการเกษตรเนาะช่วงระยะเวลาที่ว่าเรานั่งกินข้าวอยู่ทุกคนอยู่ร้านอาหารน่ะเราจะเห็นจอ screen real time แบบนี้เลยทุกคน มันจะไปเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด อยู่ลิงบ่อนที่เขาเจ้าขายงัวขายแกะนะทุกคน หลังจากที่ว่าเฮากินข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนเฮาก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการขายงัวของเฮาซึ่งว่างัวที่เฮาเอามาขายในครั้งนี้ก็สามโตวทุกคนเป็นงัวเฒ่าที่ว่าปลดเกษียณเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนอายุก็ประมาณเก้าปีเนาะบางโตวก็สิบปีแต่ว่าการขายของเฮาครั้งนี้คือเป็นการขายครั้งเฮาได้เป็นผู้ทำอิฐเลยผู้ทำอิฐที่ได้ขายนะทุกคนจะมีหลายๆฟาร์มที่เขาจะเอามาขายนะแต่ว่าเฮาเป็นฟาร์มแรกที่ว่าได้ขายก่อนหมู่งัวที่ทุกคนเห็นก็เป็นงัวเฒ่าเลยทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็อยากจ่อยๆเนาะน้ำหนักก็หกร้อยปลายกิโลเจ็ดร้อยปลายกิโลทุกคนเด้ตัวนี้นี่สี่ร้อยแปดสิบสองกิโลเพราะว่าตัวนี้นี่มันจ่อยแห้งทุกคนล่ะมันกับมันบ่สบายเด้นะทุกคนแต่ว่ามันบ่ถึงขั้นว่าบ่สบายอีหลีอีหลอก่อนสิเอางัวนี่มาขายนะทุกคนจะต้องได้มีใบอ่ายืนยันหรือใบรับรองจากสัตวแพทย์เพราะว่างัวพวกนี้นะอ่าพวกข้อยเคยเชิญสัตวแพทย์มากวดเบิ่งก่อนเนาะก่อนที่ว่าเราจะเอามาขายเพราะว่าสัตวแพทย์ยั่งยืนให้ว่างัวตัวนี้นะมันบ่สามารถสิมีลูกได้อีกต่อไปซี้จั่งได้เอามาขายเนาะจะต้องได้มีใบยั่งยืนจากสัตวแพทย์เนาะคืองัวโตที่ทุกคนเห็นณปัจจุบันนี่บ่แม่นของเฮาเนาะแต่เป็นของอ่าฟาร์มอื่นที่เขาจะเอามาขายสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าลองฮอนทุกคนมันจะเป็นโตแบบนี้แล้วก็จะมีเขายาวๆทุกคนแต่ว่าบางฟาร์มเขาเจ้าก็จะบ่เก็บเขามันไว้ทุกคนบางฟาร์มเนาะเวลามันเกิดมาตัวน้อยๆเขาเจ้าก็จะตัดเขามันออกทุกคนแต่ว่าบางฟาร์มเขาเจ้าก็เอ่ยยังนิยมที่ว่าจะเอาเขามันปะไว้อยู่ทุกคนส่วนว่าเขามันมีประโยชน์อีหยังแหน่เนาะส่วนหลายน่ะอยู่ที่ฟาร์มงัวฟาร์มแกะถ้าเขามันน่ะเวลาที่ว่าอันนี้ไปน่ะเขาเจ้าจะเอาเขามันไปเฮ็ดเป็นพวกอันเอิ้นว่าหยังพี่น้องปลายไม้กระเฒ่านะปลายไม้ไล่แกะไล่งัวทุกคนเรียก chopstick นะผู้เสื้อสีขาวที่ยืนอยู่นะทุกคนเราเป็นหัวหน้าแบบเป็นหยังเป็น manager เป็นอันเจ้าของตลาดซื้อขายงัวเนี่ยทุกคนเราใจดีก็ผู้นี้นะพอพอสามีเราจะคุ้นกับเราเนาะคุ้นเคยกับเราสินะแล้วก็เราก็จะสิทักทายถามนั่นถามนี่อยู่ได้พี่น้องขนาดว่าเขาเจ้าแบบเออเป็นเจ้าของเนาะระดับเขาก็คือเราสิมีสิรวยแหละพี่น้องเราก็รวยแหละพี่น้องแต่เราก็ยังลงมาเฮ็ดเวียกเองนะทุกคนเวลามาซื้อขายงัวแต่ละเทื่อนี่เห็นเรามาแบบมามาลงไล่แกะไล่งัวนำเขาเจ้าสินะโอ้ทุกคนขนาดว่าเขามีที่ตั้งว่าเขามีเสียเขาอาจจะอยู่ซื่อๆหรือว่ากับไปนั่งบริหารอยู่ห้องกองห้องการน่ะบ่ต้องมาเปื้อนกับขี้งัวขี้แกะแม่นบ่ล่ะแต่บ่บ่จ้ะ <laughs> เราเป็นเจ้าของแบบเจ้าของแบบคือลูกน้องนี่พี่น้องแต่งตัวก็ธรรมดาธรรมดาแต่งตัวแบบมอซอขนาดเลยพี่น้องการขายงัวของเฮาครั้งนี้มันได้ในราคา สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด พาวเนาะต่อสามตัวถ้าตกเป็นเงินกีบก็ประมาณเจ็ดสิบสามล้านถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะพี่น้องอิงตามเรทอัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละมื้อจะบ่เท่ากันทุกคนโตนี่ล่ะเป็นตัวเทิกทุกคนไหมโตเทิกโตเทิกแต่เป็นโตเทิกที่ว่ามันปลดเกษียณล่ะทุกคนมันอาจจะโตบ่ใหญ่ปานใด สายพันธุ์ที่ทุกคนเห็นนั้นแม่นลามาซานเนาะ โตเถิกเนาะ ภาษาอังกฤษอยู่นี่เขาจะเอิ้นโบแหละทุกคน ถ้าเป็นโตเถิกเนาะ โตก็โตบักใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าโตใหญ่เต็มวัยอีหลีพันกิโลขึ้นเมือนะพี่น้อง แต่ว่าโตนี้มันอาจสิเคยพันกิโลบ่พี่น้อง หรือว่าจั่งใด แต่ว่ามันปลดเกษียณแล้วนะ มาเบิ่งโตต่อไปกันทุกคน อันนี้จะเป็นคนที่เขาเจ้าประมูลนะทุกคน การขายแบบนี้นะทุกคน เป็นการติดกิโลขายแบบนี้นะ เขาจะมีราคาที่สตาร์ทเนาะ หลังจากที่ราคาที่สตาร์ทแล้วจะมีการแบบประมูลขึ้นนะทุกคน ประมูลขึ้น ประมูลขึ้น คือโตนี้เนาะ แปดร้อยหกสิบห้ากิโลกรัม โตสีขาวนะทุกคน โตที่มันยืนอยู่ในริงประมาณ เขาจะมีราคาแบบนี้ทุกคน เป็นการแบบว่าประ ประมูลขายนะทุกคน คือยกตัวอย่างเช่นว่า ราคาที่เขาสตาร์ทเนาะ หนึ่งจุดห้า พาวต่อกิโลเนาะ เขาเจ้าก็จะบิด บิด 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 บิดขึ้น แล้วประมูลขึ้นว่าสิได้ราคาเท่าใดเนาะ หลังจากนั้นก็เอา เอาราคาต่อกิโลมาคูณกับน้ำหนัก ก็จะออกมาเป็นจำนวน หรือเป็นราคาตัวจริงที่ว่าเขาจะได้รับ แต่ว่าเวลาเฮาเอาไปขายเนาะ อาจจะบ่ได้ในราคาเต็มแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะมีหักค่าเสียภาษี แล้วก็ค่าที่ว่าเฮาเอามาขายอยู่ตลาดแห่งนี้ ค่าขนส่งอิหยังต่างๆอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นจะบ่ได้ในราคาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการขายงัวครั้งสุดท้ายของปีนี้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า